งานนี้พ่อเจมส์จัดของชิ้นใหญ่เลยไม่ใช่แค่ชิ้นเดียวด้วยแต่เป็นสองชิ้น วันนี้พ่อเจมส์จัดอะไรมาน่าดูเหมือนหัวหน้าช่างเจฟเขาจะงงๆอยู่พ่อเจมส์บอกกับแม่สาวว่าของชิ้นเนี้ยจัดชิ้นเดียวไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้มันต้องจัดสองชิ้นเพราะว่าของชิ้นเนี้ยมันต้องใช้ควบคู่กัน และเพื่อเป็นการไม่รอช้าแม่สาวก็สั่งให้พ่อเจมส์เปิดกล่องอย่างไวเลยอย่าอย่าอย่าบอกนะว่าไอ้ของที่พ่อเจมส์สั่งมามันเป็นมีดอีดาพ่อเจมส์บอกว่าไม่ใช่ไม่ใช่บอกกับแม่สาวว่าอย่าเพิ่งสันนิษฐานไปเองเดี๋ยวดูก่อนว่ามันคืออะไรกันแน่และและและแล้วของชิ้นนั้นก็คือไม้เรียวที่ใช้สำหรับตีน้องเจฟเออไม่ใช่แม่สาวเล่นพูดอย่างนี้เล่นซะหัวหน้าช่างเจฟเขาเสียวตูดแวะของชิ้นที่หนึ่งที่พ่อเจมส์เปิดมาที่พ่อเจมส์สั่งมานั่นก็คือคันเบ็ดเจ็ดฟุตโอ้โหคาร์บอนซะด้วยพ่อเจมส์เขาบอกกับแม่สาวว่าสวยจ้าบน่าดูโอ้โหจับถนัดมือดีจังพ่อเจมส์บอกวันนี้แหละวันนี้แหละได้กินปลาช่อนแน่นอนและเพื่อเป็นการไม่รอช้าและไม่เสียเวลาหัวหน้าช่างเจมส์เขาก็ตื่นเต้นกว่าพ่อเจมส์ไปอีกเขาบอกให้เปิดกล่องที่สองเปิดกล่องที่สองเลย และสิ่งของที่พ่อเจมส์สั่งมาอยู่ในกล่องนั่นก็คือกระดาษหนึ่งใบเอ้ยไม่ใช่ของชิ้นนี้ที่พ่อเจมส์เปิดขึ้นมานั่นคือรอกตกปลาโอ้โหแต่จะเป็นรอกอะไรนั้นเดี๋ยวไปดูกันเลยปาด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 รอกสปินหมาป่าเบอร์สองพันแหมวันนี้พ่อเจมส์เขาไม่เบาไม่ธรรมดาจริงๆแหมไม่เห่อเท่าไหร่เลยนะพ่อเจมส์มีการสอนวิธีใช้แม่สาวซะด้วยบอกใช้อย่างนี้พับอย่างนี้ได้ด้วยนะยังไม่ทันได้ลองฝีมือตกปลาของพ่อเจมส์กับรอกใหม่เบ็ดใบอันนี้เลยแหมสอนแม่สาวพับเก็บซะแล้วช่างเจฟเขาก็เลยทดลองหมุนหมุนรอกดูเขาบอกแหมลื่นดีจังเลยแม่ส่วนพ่อเจมส์ก็ไม่ไหวเห่อเกินหน้าเกินตาหัวหน้าช่างเจฟไปอีกพ่อเจมส์เขาบอกว่าเขาชอบคันเบ็ดอันนี้เหลือเกินถูกอกถูกใจเขาสุดๆเลยล่ะเป็นคาร์บอนด้วยพ่อเจมส์เขาเห็นแล้วก็ปลื้มอกปลื้มใจแล้วก็ไม่รอช้าพ่อเจมส์เขาก็ทำการประกอบเลยเขาบอกว่าวันนี้เดี๋ยวจะไปทดลองตกปลาแต่ปลาที่พ่อเจมส์ว่าแม่สาวคิดว่าพ่อเจมส์น่าจะได้ปลาเบ็ดอย่างเดียวแหละแต่ปลาชงปลาช่อนเนี่ยคงไม่มีติดกับมือกลับบ้านมาหรอกอ่าแม่สาวเข้าใจแล้วล่ะว่าพ่อเจมส์เห่อจริงๆมีการบอกกับแม่สาวแม่ตรงนี้มีตาปั๊มหมาป่าซะด้วยเพื่อเป็นการไม่รอช้าและไม่ให้เสียเวลาก่อนที่จะมืดวันนี้ต้องไปทดลองตกปลาพ่อเจมส์บอกว่าขอใส่เอ็นสักหน่อยเพราะว่าพ่อเจมส์ต้องถ่ายเอ็นจากคันเก่ามาใส่คันใหม่แม่ตอนแรกแม่สาวก็คิดว่ามีพ่อเจมส์กับน้องเจฟเท่านั้นที่เห่อแต่ที่ไหนได้พ่อเฒ่าอึมหึมเขารู้ว่าพ่อเจมส์สั่งเบ็ดกับรอกมาใหม่เขาก็มานั่งเฝ้าอย่างใกล้ชิดหลังจากที่พ่อเจมส์ประกอบเบ็ดจนเสร็จเรียบร้อยแล้วทีนี้พ่อเจมส์กับพ่อเฒ่าอึมหึมเขาก็มาท้าประลองเขวี้ยงเบ็ดและก็มีแม่สาวเพียงคนเดียวเท่านั้นที่จะเป็นผู้ตัดสินในครั้งนี้ได้และผลสรุปก็คือพ่อเฒ่าอึมหึมเขวี้ยงได้ไกลกว่าเอามันเป็นไปได้ยังไงแล้วพ่อเจมส์นี่มันเบ็ดใหม่รอกใหม่เลยนะพ่อเจมส์เขาบอกกับแม่สาวว่าเอ็นไม่ดีนะยังไงก็ต้องซื้อเอ็นใหม่เอ๊ะมันยังไงล่ะพ่อเจมส์และงบที่ใช้ซื้อเบ็ดครบชุดวันนี้หมดไปเก้าร้อยกว่าบาทตีเป็นเลขกลมๆว่า หนึ่งพัน